เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ สิบเจ็ด นะคะ if seven ninth x minus four ninth x equal one fourth plus five twelve what is the value of x? ถ้า เจ็ด ส่วน เก้า x ลบ สี่ ส่วน เก้า x นะคะ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สี่ บวก ห้า ส่วน สิบสอง value ก็คืออะไรเอ่ย ค่าของ x เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้นี่ คิดเลขไม่ยากนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ย มาดูกันนะคะ เขาบอกว่า เจ็ด ส่วน เก้า x ลบ สี่ ส่วน เก้า x เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สี่ บวก ห้า ส่วน สิบสอง นะคะ เราก็จัดการเลยนะ อันนี้นะคะก็คือ เจ็ด ลบ สี่ เนาะ ส่วน เก้า เราเอามารวมกันได้เนาะ เพราะว่าส่วนมันเท่ากันนะคะ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สี่ คืออะไร เราจะพยายาม เอ่อ พยายามให้มันเป็นส่วนเดียวกันไปก่อนเนาะ เพื่อจะได้คิดเลขง่ายๆทีหลังนะคะ มันก็คือ หนึ่งคูณสามนะคะ บวก ห้า แล้วก็ สี่คูณสามได้ สิบสอง เนาะ ส่วน สิบสอง นะคะ เก็ตไหมเอ่ย อันนี้คือเหมือนกันคูณสามทั้งบนทั้งล่างเนาะ มันก็คือคูณสามส่วนสามตัดกันเหลือหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราแบบทำให้มันคูณไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ ได้นะ ก็จะได้ว่าหนึ่งคูณสามนะคะ ข้างล่างก็เป็น สิบสอง เนาะ เราก็จะเหลือ เจ็ดลบสี่ เหลือ สามส่วนเก้า x นะคะ เท่ากับ สามบวกห้าส่วนสิบสอง ซึ่งก็คืออะไรเอ่ย x ก็คือ สามบวกห้าได้ ได้แปดนะคะ ส่วน สิบสอง อันนี้นะคะ เป็น สามส่วนเก้า ถูกไหม เราก็คูณไปนะคะ คูณเพิ่มไปทั้งสองด้านเนาะ เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อกำจัดให้ด้านนี้แหละ มันเหลือแค่ x นะคะ เราก็ อันนี้ก็จะได้ตัดเหลือหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเหลือแค่ x นะคะ ฝั่งนี้ปุ๊บตัด r สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง นะคะ เก้า เอ่อ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า โอเค เราก็จะได้ว่า x นะคะ อันนี้เหลือ x เนาะ x เท่ากับ สองส่วนสาม คูณสาม อ้าว ยังตัดได้อีกนะคะ ตัดฟึบฟึบแสดงว่าข้อนี้คำตอบมีคำตอบเดียวก็คือ x เท่ากับ สอง นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อนี้คิดเลขง่ายด้วยนะทุกคน มาดูอีกครั้งนะคะ บอกว่า if seven ninth x minus four ninth x equal one fourth plus five twelve what is the value of x? เจ็ดส่วนเก้า x ลบสี่ส่วนเก้า x นะคะ เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่บวกห้าส่วนสิบสอง ข้อนี้เนี่ยทำให้ส่วนเท่ากันนะคะ แล้วก็คิดเศษข้างบนแค่นั้นเอง ตรงนี้นะคะเอามาลบกันเนาะเหลือสามส่วนเก้า x นะคะ ฝั่งนี้ คูณสามทั้งบนทั้งล่างเนาะก็ได้สามส่วนสิบสองบวกห้าส่วนสิบสองนะคะ ก็คือแปดส่วนสิบสอง เสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็คูณเก้าส่วนสามทั้งสองฝั่งเนาะเพื่อให้ฝั่งนี้เนี่ยตัดกันหมดเหลือแค่ x และอันนี้เราก็ตัดเลขนะคะ ตัดชึบชึบไปมานะคะ เหลือสองส่วนสามคูณสามแสดงว่า x ก็คือเท่ากับ ตัดตัดเหลือแค่สองนั่นเองก็คือ x ก็ตอบสองนะคะ ข้อนี้สิบเจ็ดตอบสองอีกแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อสิบเจ็ดเป็นไงคะทุกคน ง่ายว่องไวไหมคะ มากๆนะ ข้อนี้รีบทำให้ไวเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยงงข้อปรนัยหลังๆ จะข้ามมาทำแบบอัตนัยต้นๆแบบนี้ก่อนเนี่ยก็ได้นะคะ ง่ายสะดวกรวดเร็วทันใจแหมถูกใจจริงๆนะคะ ข้อง่ายๆอย่างนี้
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่